ครับ เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับใน สาม คู่ที่น่าสนใจนะครับ คู่แรกลิเวอร์พูลเจอกับเอซีมิลานนะครับ คู่ที่สองแมนซิตี้พบกับ ไลป์ซิกนะครับ แล้วก็คู่ที่สามครับ เปแอสเชเจอกับคลับบรูชครับ ซึ่งเราจะมาคุยกันใน สาม คู่นี้ แต่ว่าไปโฟกัสในคู่ของลิเวอร์พูลกับมิลานมากหน่อยครับ เพราะว่าเป็นทีมใหญ่แล้วก็เป็นคู่เอกด้วยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามา ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อน ถ้าชื่นชอบกันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ
รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ แรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Light อัพความสบายด้วยห้องโดยสารสีดำสไตล์สปอร์ตตกแต่งสีเงิน ปลอดภัยขั้นสุดด้วยถุงลมนิรภัยมากถึง หก ตำแหน่ง ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
คู่แรกก่อนนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือเอซีมิลานผลปรากฏว่าหงแดงตบปีศาจแดงดำไปได้แบบสุดมันครับสามประตูต่อสองโอ้โห นี่แหละคือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับมันต้องเป็นเกมแบบนี้ เกมที่ชวนให้ระทึกหัวใจ เกมที่มีความน่าตื่นเต้นตลอดทั้งเกมนะครับ การเจอกันของคู่นี้แน่นอนครับโอ้โหมันมีความทรงจำอะไรมากมายนะครับโมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อิสตันบูลหรือว่าจะเป็นการ rematch ในปี สองพันเจ็ด นะครับที่เอซีมิลานสามารถล้างแค้นได้ สองหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงฟุตบอลยุคนี้ครับต้องยอมรับเลยว่าทั้งลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานมีความแตกต่างกัน ทั้งสองทีม อยู่ในสถานะที่ไม่ได้เหมือนกัน ในช่วง ห้า ปีหลังครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เขย่าในเวทียุโรปครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แต่ในขณะที่เอซีมิลานกลายเป็นยักษ์หลับและยังฟุบอยู่ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะลืมตาอ้าปากขึ้นมาบ้าง แต่พวกเขาเองก็ไม่ได้สัมผัสแชมป์ลีกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ไม่ได้เล่นในฟุตบอลเวทีนี้นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ นะครับนี่เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี แต่ก็ต้องถือได้ว่าเอซีมิลานนะครับทำได้ดีมากๆสำหรับผลงานในเกมเมื่อคืนแม้ว่าจะแพ้แต่ก็แพ้แบบน่าประทับใจนะครับเกมนัดนี้ลิเวอร์พูลเอาภาพรวมก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปคุยถึงประเด็นต่างๆภาพรวมนะครับลิเวอร์พูลนำก่อนจากการทำเข้าประตูตัวเองของฟิกาโยโชโมรินะครับแล้วก็โมซาลาห์ ควรจะบวกให้หงแดงขึ้นนำเป็น สองศูนย์ นะครับแต่ว่าพลาดจุดโทษโดนไมค์เมยองเซฟได้นะครับแล้วก็มิลานมาได้สองประตูในช่วงสองนาทีท้ายของครึ่งแรกนะครับขึ้นนำ สองหนึ่ง จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้แต่ครึ่งหลังลิเวอร์พูลแก้เกมมาได้ดีขึ้น แล้วก็ซาร่าแก้ตัวนะครับตีเสมอ สองสอง และจอร์แดนเฮนเดอร์สัน สวมบทฮีโร่นะครับตะบันนอกกรอบเขตโทษอย่างสวยงามคว้าสามแต้มแรกไปอย่างสวยสดงดงามนะครับและนี่คือเจ็ดประเด็นที่เกิดขึ้นสำหรับ คู่เอกของเกมเมื่อคืนครับ ประเด็นแรกครับการ rotation ของเจนคล็อปต้องยอมรับเลยนะครับว่าคุ้มค่าเหลือเกิน เกมนี้คล็อปกล้าที่จะ rotation ทีมตัวเองมากถึงสี่ตำแหน่ง โดยตัดสินใจพักทั้งฟานไดค์มาเน่ตีอาโก้และ ไม่มีฮาวิเอลิสที่พักยาว คนที่ลงมาเล่นคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันโจโกเมสดิว็อกโอริกี้ และนาบีเกตานะครับ แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันนำมาซึ่งการขาดความสมดุลอะไรบางอย่าง ระบบเนี่ยอาจจะรวนบ้างเล็กๆน้อยๆครับแต่เรื่องของลิเวอร์พูลเนี่ยทุกคนคงทราบดีว่า จุดเด่นที่สุดคือระบบการเล่นที่มันชัด และนักเตะเข้าใจในแนวทางของเจอร์เก้นคล็อป ซึ่งลิเวอร์พูลเองไม่ได้ drop ลงอย่างน่าเกลียดเลยสักขนาดนั้นเลยครับคือเป็นฝ่ายที่โหมเกมรุกใส่เอซีมิลานอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเกมรับจะมีการเรียกว่าโชว์ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานนิดหนึ่งหลังจากที่ไม่มีฟานไดค์ซึ่งเป็นเสาหลักแต่มันก็ถือว่า win-win ทุกอย่างครับได้พักฟานไดค์โจโกเมสได้เคาะสนิมและขุมกำลังหลายๆส่วนถือได้ว่าทำผลงานได้ดี ทีมชนะด้วย นะครับ เก็บสดตัวหลักบางตัว รอเล่นในเกมลีก มันคือสถานการณ์ที่ win มากสำหรับลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อป ข้อที่สองครับสมาธิหงแดงหลุดนะครับแต่ดีที่ว่ายังกลับมาได้เลยครึ่งหลัง ยี่สิบนาทีแรกหงแดงเปิดเกมได้อย่างเร่าร้อนคึกคักกระเฮี้ยนกระหือรือเหลือเกินมีโอกาสยิงประตูมากถึงสิบสามครั้งแต่หลังจากที่โมซาลาห์พลาดจุดโทษไปอย่างน่าเสียดายดูเหมือนว่าเฮ้ยมีอะไรบางอย่างที่แปลกไปเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลเกิดอะไรขึ้นทำไมฟอร์มแผ่วลงไปอย่างน่าเกลียดซะอย่างนั้นล่ะแล้วเปิดโอกาสให้กับมิลานได้โต้ตอบมีหือมีอือตลอดจนกระทั่งมาเสียสองประตูนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบวินาทีหงแดงเสียสองประตูนี้ถือว่า เสียหายเหมือนกันในช่วงครึ่งแรกนะครับนำก่อนแต่โดนสองเม็ด ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันมันเกิดอะไรขึ้นสมาธิทำไมคุณไม่โฟกัสอยู่ในเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องชื่นชมมิลานนะครับที่เล่นบอลน้อยจังหวะไม่ได้ต่อบอลพร่ำเพรื่อ ต่อไปแล้วขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้าแล้วจบสกอร์ได้จบสกอร์ได้แล้วทำประตูได้ และยังสามารถเลือกเจาะ จุดเปราะบางที่สุดในแผง back four ของลิเวอร์พูลก็คือด้านข้างฝั่งขวาที่เทรนต์เนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องของเกมรับอยู่แล้ว แล้วราฟาเอลเรอัลทำได้นะครับเรบิชทำได้หลายๆคนทำได้ดีจนกระทั่งนำมาซึ่งสองประตูที่ต้องการ การโดนคู่แข่งยิงประตูสองลูกติดติดกันเนี่ยแน่นอนครับถ้าใจคุณไม่แข็งพอนะ คุณเป๋แน่ๆนะครับใจคุณแกว่งเป็นลูกตุ้มเลย แต่พอครึ่งหลังกลับมาบ่งบอกให้เห็นถึงสปิริตที่ยอดเยี่ยมครับการแก้เกมที่ดีการกระตุ้นที่สุดยอดของเจอร์เกนคล็อปและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของสโมสรนี้นะครับแล้วเป็นครึ่งหลังที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีทั้งเรื่องของการเซตเกมการผ่านบอลการครองบอลอยู่กับตัวเรียกได้ว่า พลาดค่อนข้างน้อยแล้วก็ยังปิดจุดอ่อนในครึ่งแรกได้อย่างยอดเยี่ยม และสุดท้ายพวกเขาก็เป็นผู้ชนะตามความที่ต้องการ ข้อที่สามครับหน่วยจู่โจมพิเศษจากแดนกลางครับเอ๊ะมันคืออะไร ประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้มาจากผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์อีกแล้วครับนี่คือสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลได้ประตูจากผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์และยังเป็นประตูที่สำคัญด้วยนะครับอย่างเช่นเกมที่แล้ว ฟาบินโญ ซัดประตูและทำให้ทีมหลุดพ้นจากความกดดันได้และเกมนี้เฮนเดอร์สันมาซัดประตูชัยจากการยิงไกลอย่างเฉียบขาดและก็คมกริบนะครับแน่นอนครับทีมฟุตบอลที่ดีมันต้องมีแบบนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะหวังพึ่งพาความสามารถการจบสกอร์แต่บรรดากองหน้าแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ากองหน้าฟอร์ม drop ไปล่ะเงียบไปล่ะแผงฤทธิ์ไม่ออกกันล่ะแล้วจะทำยังไงมาถึงมันมีที่มาบอกว่ายิ่งถ้าคุณมีความหลากหลายมากขึ้นยิ่งถ้าคุณมีตัวพิเศษมากขึ้นในการทำประตูไม่ว่าจะเป็นมาจากฟูลแบ็กสองข้างหรือเป็นลูก set piece set play หรือจะเป็นการเติมขึ้นมายิงของแผงมิดฟิลด์เนี่ยมันจะทำให้คุณมีโอกาสในการได้ประตูมากขึ้นกว่าเดิมเป็นมิติในการทำประตูที่มากขึ้นกว่าเดิมนี่คือความหลากหลายที่ลิเวอร์พูลต้องมี สุดท้ายพวกเขามีจริงครับสองเกมติดแล้วนะครับที่ได้ประตูจากผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์และที่น่าสนใจครับเฮนเดอร์สัน ที่ซัดในเกมนัดล่าสุดครับ เป็นลูกยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งของเฮนเดอร์สันนะครับนั่นคือลูกแรกเลยนะฮะในรอบเจ็ดปีนะครับที่เฮนโดเล่นในเวทีนี้ พอมาตรงแรกนี่โอ้โหซัดงามหยดเลยทีเดียวแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับเฮนเดอร์สันเอง ก็ถือได้ว่ามีประสบการณ์สูงมากประคับประคองรุ่นน้อง ทำให้ทีมเนี่ยดูกระฉับกระเฉงแล้วก็ดูมีความนิ่งขึ้นนะครับดังนั้นความสำคัญของเฮนเดอร์สันก็ยังคงมีเหมือนเดิมครับ ข้อที่สี่ครับผู้ชายแห่งแมตช์ เขาคนนั้นชื่อว่าฟาบินโญ ฟาบินโญโดดเด่นอีกแล้วนะครับเป็นเกมที่สองติดต่อกันที่เรารู้สึกได้ว่าตำแหน่ง Man of the Match ไม่ควรจะเป็นของใครควรจะเป็นของฟาบินโญคนนี้คนเดียว ฟาบินโญ่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ช่วยสกัดกั้นการขึ้นเกมของเอซีมิลานได้อย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะเจาะเหลือเกิน เขายืนถูกที่ถูกเวลาตัดเกมเบรกเกมได้แบบถูกต้องหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงเป็นตัวเชื่อมเกมที่ทำให้เกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ย flow มากขึ้นไหลลื่นมากขึ้นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้นะครับฟาบินโญ่เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้เลย ผลงานของฟาบิโญในเกมกับเอซีมิลานครับชัดเจนนะครับผ่านบอลแม่นยำ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โยนบอลยาว เก้า ครั้งเข้าเป้า หก ครั้ง สร้างโอกาสได้ สอง ครั้งชนะในการดวลกับคู่แข่ง สิบสี่ จาก สิบแปด ครั้งทั้งหมด ตัดบอลกลับมาเล่นได้ สี่ ครั้งและแท็กเกิลสำเร็จในถึง หก ครั้งเลยทีเดียวนะครับสุดยอดมากสำหรับฟาบินโญข้อที่ ห้า ครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เหมาะสมกับแบ็คขวาเป็นอย่างมากเขาโดดเด่นสุดๆครับ ก่อนหน้านี้มีการตั้งคำถามนะครับว่าเทรนต์เหมาะสมกับผู้เล่นตำแหน่งกองกลางหรือเปล่าเกรซ เซาธ์เกตเคยใช้เขามีกูรูบางคนบอกว่ามันไม่เหมาะหรอกและนัดนี้ก็ตอกย้ำว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งไหนมากที่สุดครับซึ่งแน่นอนครับนั่นคือแบ็คขวาจังหวะแตะบอลทะลุทะลวงเข้าสู่กรอบเขตโทษลูกนั้นร้ายกาจมากครับสำหรับไอ้หนูเทรนต์ มันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาเปล่งประกายสุดๆในตำแหน่งแบ็คขวาตรงนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการจับเขาเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับ บทบาทที่เอื้อคุณภาพของเทรนต์ได้ดีที่สุดครับ แบ็คขวาเท่านั้น ข้อที่หกครับฟอร์มของโจโกเมสถือว่าเริ่มดูดีขึ้นโจโกเมสครับลงเล่นเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยพักฟื้นอาการบาดเจ็บขึ้นมาแล้วในเกมล่าสุดครับดูจากสภาพร่างกายของเขาแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นน่ากังวลเลยแม้ว่าท้ายเกมนะครับจะโดนลูกกลางอากาศจากอิลเวชิรูเนี่ยโจมตีนะครับแต่ว่าก็เอาตัวรอดมาได้การจับจังหวะการเล่นการประสานงานกับทางเจียมาติบถือได้ว่ายอดเยี่ยมนะครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ว่ามันคือความผิดพลาดที่เล็กน้อยแล้วการลงเล่นในครั้งนี้ของโจโกเมสมันทำให้เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอุ่นใจและก็เบาใจครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะพักเฟอร์กิล ฟานไดได้ในเกมที่เขาต้องการนะครับปิดประเด็นของลิเวอร์พูลที่เรื่องของดีว็อกโอริกีครับเป็นประเด็นที่เจ็ด ดีว็อกโอริกีดูเหมือนว่าจะถูกโฉลกกับฟุตบอลยุโรปเป็นอย่างมากโอริกีครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างน่าเซอร์ไพรส์ในเกมนัดเมื่อคืนนี้แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าคล็อปคุณกล้ามากเลยนะที่ส่งโอริกี้ลงมาแต่สุดท้ายแล้วโอริกี้ก็ตอบแทนความไว้วางใจของคล็อปนะครับหลังจากได้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนที่บ๊อบบี้ฟีมิโนสุดท้ายเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นจังหวะ pressing การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมและยังมีลูกงัดให้กับโมซาลาห์ทำประตูลูก สองสอง ครับเรียกได้ว่าแค่นี้มันก็ทำให้คล็อปโอเคกับโอริกี้และ เดี๋ยวต่อไปลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกไปเลย ส่วนลีกเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้คนอื่นทำหน้าที่แทนก็แล้วกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวของ ลิเวอร์พูลครับ ไปดูกันที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับ เมื่อคืนนี้แมนซิตี้ของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าไม่รู้ไปโกรธใครมานะครับ โอ้โห ยิงโหดมาก ยิงไปถึง หก ประตูต่อ สาม เราก็นึกว่านี่มันฟุตบอลฟุตซอลหรือเปล่า ยิงกันแบบสกอร์สูงปรี๊ดเลย แม้ว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ ดาวเตะตัวเก่งของไลป์ซิกจะมาทำแฮตทริกได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของแมนซิตี้ได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ผมชอบมากที่สุดในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคนนั้นคือแจ็คกรีลิชนะครับ ดาวเตะค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ของซิตี้ กรีลิชลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีประตูมาฝากเลยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ รวมไปถึงแอสซิสต์ครั้งแรกในเวทีนี้ โดดเด่นมากๆนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่านักเตะอย่างกรีลิชเนี่ย ไม่ต้องไปเคลือบแคลงสงสัยในความสามารถครับ เขาเป็นนักเตะที่เก่งมาก ฉลาดมาก เซนส์บอลยอดเยี่ยม ทักษะความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยร้ายกาจสุดๆนะครับ ขอเพียงแค่ว่าปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของแมนซิตี้ให้เร็วที่สุด ยิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยแมนซิตี้จะได้รับผลประโยชน์สุดท้ายแล้วเพียงแค่ต้นซีซั่นเท่านั้น เราก็ได้รู้สึกเลยว่าแจ็คกรีลิชคือนักเตะที่ซิตี้ต้องการมากๆนะครับ เขามีความหลากหลายในเชิงความสามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่ซิตี้มีอยู่แล้วนะครับ แกร่งอยู่แล้วเนี่ยให้แกร่งคูณสองเข้าไปอีกครับ เมื่อคืนนี้กรีลิช ฟอร์มการเล่นของเขาก็ต้องถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ สี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นให้กับซิตี้นะครับเต็ม เก้าสิบ นาทีถึง สาม เกมครับ แต่ในเกมล่าสุดชัดมากนะครับว่าเขาสามารถยกระดับการเล่นของตัวเองได้ขึ้นมาแบบโอ้โหเป็นระดับท็อปของทีมแล้วนะครับ กลายเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญนะครับที่ซิตี้ไม่อยากจะขาดหายไป มีในแง่ดีหลากหลายแง่มุมครับสำหรับการเล่นของแจ็คกรีลิชกับทางซิตี้แล้วมันก็จะดีไปมากกว่านี้ครับ เพราะว่ากรีลิชเขาฟิตอยู่แล้วร่างกายดี เจ็บยากมาก แล้วเป็นคนที่มี passion สูงมาก แล้วเป็นคนที่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จในครั้งนี้เลย และมีองค์ประกอบส่วนต่างๆนี่ดีพร้อมอยู่แล้ว ดังนั้นเราอาจจะได้เห็นกรีลิชนะครับได้ชูถ้วย trophy สักใบ แล้วก็ คว้าความสำเร็จที่ตัวเองต้องการในปีนี้เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องบอกเลยว่ากรีลิชนี่โหดมาก ในขณะเดียวกันครับผู้เล่นคนอื่นของซิตี้เองก็โหดเช่นกันไม่ว่าจะเป็นริยาดมาเรสหรือจะเป็นการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมของเควินเดอบรอยการเล่นเซนเตอร์ การเล่น back four ตรงกลางก็ยอดเยี่ยมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาปรับจูนในเรื่องของเกมรับอย่าเสียประตูง่ายเหมือนในเกมนัดนี้ ก็แค่นั้นเองสำหรับซิตี้นะครับยิ่งซิตี้เข้าฝักเข้าฟอร์ม คู่แข่งก็ต้องระวังตัวมากขึ้นเท่านั้นนะครับปิดท้ายกันที่ประเด็นของ เปแอสเช นะครับเมื่อวานนี้ เปแอสเช เปิดหัวในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เปแอสเช นี่ถือว่าเป็นเต็งระดับต้นๆในการคว้าแชมป์ในรายการนี้เลยนะครับแล้วเปิดหัวเจอกับใครเจอกับคลับบรูซครับซึ่งถูกมองว่าเป็นจอมแจกแต้มประจำกลุ่มนะครับแล้ว เปแอสเช เนี่ยโอ้โหของโปเชติโน่นะมีการจัดเต็มมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์นี่ก็ส่งมาคินยอสนะครับแดนกลางมีจินี่วาดาโดมมีอันเดรเอเรรา ข้างหน้าเนี่ยครับสามประสานที่สุดยอดมากนะครับเมสซี่ เนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ การออกสตาร์ร่วมกันนะครับของเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้แน่นอนครับมันคือเครื่องตอกย้ำว่าเปเชน่ากลัวนะครับเป็นสามตัวรุกที่น่ากลัวที่สุดของโลกในเวลานี้เลยด้วยซ้ำและในเกมเยือนคลับบรูซแม้ว่าจะไปเยือนนะครับแต่คลับบรูซยังไงก็แล้วแต่ คุณภาพต่างๆเนี่ยมันสู้กับทางเปเชไม่ได้ และก็น่าจะเป็นเกมที่เมสซี่หรือเอ็มบัปเป้หรือเนย์มาร์ได้มีชื่ออยู่บน scoreboard แต่สุดท้ายแล้วนะครับเปเชฝืดมากครับทำได้เพียงแค่เสมอคลับบรูซอย่างน่าตกใจครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นและคนทำประตูเนี่ยไม่ใช่เนย์มาร์ไม่ใช่เอ็มบัปเป้ไม่ใช่เมสซี่แต่เป็นอันเดรเอเรรา ที่ในเวลานี้เขากลายเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับนี่รู้สึกว่ายิงไปแล้วถึงสี่ประตูในซีซั่นนี้นะครับเรียกได้ว่าโปเชติโน่เนี่ยตอนนี้โปรดปรานเอราเป็นอย่างมากเลยนะครับยิ่งเล่นยิ่งดีแล้วยิ่งเล่นยิ่งเข้าแผนของโปเชติโน่นะครับแต่ยกเว้นกองหน้านี่แหละครับ ต่างคนต่างเล่น เป็นบอลชายเดี่ยวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนย์มาร์เนี่ยโอ้โห หน้าเบิร์ดกระโหลกหลายครั้งมากนะครับพอเห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิดมากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาฝืนเกินไปพอฝืนเกินไปมันเสียจังหวะพอเสียจังหวะปุ๊บมันทำให้เกมเนี่ยมันไม่ flow เท่าไหร่แล้วในเกมนัดนี้นะครับเมสซี่เองก็ค่อนข้างเงียบครับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ประมาณสามครั้ง และหาโอกาสยิงเองได้ประมาณสามครั้งช็อตที่เข้าตากรรมการมากที่สุดคือช็อตที่เขาปั่นด้วยเท้าซ้ายแล้วบอลไปจูบคาน และมีจังหวะในการเข้าทำหลายครั้งแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับยิงตรงกรอบได้เพียงแค่ครั้งเดียวแม้ว่าเมสซี่จะลงเล่นได้เต็มเกมนะครับแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูในเกมต่อไปครับว่าจะยังไงแต่บอกเลยสายนี้ไม่ธรรมดาเมื่อคุณพลาดไม่ได้สามแต้มจากคลับบรูซแล้วเกมต่อๆไปเนี่ยคุณจะต้องเจอกับใครแมนซิตี้ไลป์ซิกเย่าเยือนในเกมที่สามเกมที่สี่แล้วเจอกับแมนซิตี้นะครับก่อนปิดท้ายกับคลับบรูซครับก็ไม่รู้นะฮะว่าเปเชจะเอาตัวรอดได้หรือไม่แต่นับตั้งแต่ที่เมสซี่เนี่ยลงเล่นในเกม ยู ซี แอล เขาไม่เคยตกรอบแบ่งกลุ่มมาก่อนเลยแต่ถ้าเมสซี่เปเชเนย์มาร์เอ็มบัปเป้ดันตกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยบอกเลย โปเชติโน่อยู่ไม่ได้แล้วครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ครับนั่นคือรถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ สัมผัสด้วยตัวเองได้แล้วนะครับวันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างๆ Oh,
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ใจมันเต้นแรง